สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับกิริตบอยรถบ้านนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีเจ้า อีโคคาร์คันหนึ่งนะที่บอกเลยว่าเจ้าคันนี้นี่ต้องเป็นขวัญใจสาวๆแน่เลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ก็ใครที่กำลังมองหาแบบรถคันแรกของตัวเองนะ แล้วก็อยากได้แบบเกียร์ออโต้ด้วยอย่างเงี้ยกับเจ้าคันนี้นะครับ Miysubishi Attrage หนึ่งจุดสอง GLX โมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ เรามาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นรถสีเทานะครับ ด้านไฟหน้าก็จะเป็นไฟระบบ Multi Reflector นะ ตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านไฟตัดหมอกเนี่ยจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับ ด้านกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ แล้วทีเด็ดเลยของเจ้าคันนี้นะคือแต่งมาแล้วรอบคันนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ เริ่มจากล้อนะล้อก็จะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ จะเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้จะขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ตรงแก้มรถนี่ก็จะมีไฟเลี้ยวนะซ้ายขวาติดมาให้ด้วย กระจกครับก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เจ้าคันนี้ก็จะมีกันสาดมาให้ด้วยถึง สี่ ประตูเลยนะเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันครับ ในส่วนของด้านหลังนะ เจ้าตัวนี้จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกที่ สาม ด้วยนะครับ ตรงนี้จะตกแต่งในส่วนของโครเมียมแบบยาวๆอะไรอย่างนี้สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ครับด้วยกันถึง สอง จุดนะ เจ้าคันนี้ก็สามารถถอยเข้าซองได้อย่างปลอดภัยเลย นี่จะมีในส่วนของสเกิร์ตหลังนะ ก็จะมีตกแต่งท่อคู่มาให้ด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดด้านหลังให้ดูนะ ในส่วนของด้านหลังนะถือว่ากว้างขวางนะสำหรับอีโก้คาร์คันนี้นะฮะก็ถือว่าสามารถใส่สิ่งของอะไรต่อมีอะไรได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้อุ้ยแล้วเจ้าคันนี้นะฮะจะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองมาด้วยครับยางอะไหล่ของเจ้าคันนี้ก็ยังไม่ผ่านการใช้งานมาด้วยเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะสำหรับราคาของเจ้า Miysubishi Attrage คันนี้นะครับจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนปกติก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าคุณเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวไปเลย แถมผ่อนปกติอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าคันนี้ต้องจับจองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารกันครับอืม ภายในรถคันนี้ก็คือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับเรามาดูในส่วนของ คอนโซลด้านหน้ากันครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ ด้านคอนโซลด้านคนขับนี่จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็สามารถกดปิดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็พูดคุยโทรศัพท์รับสายวางสายได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Airbag ถุงลมนิรภัยด้วยมีด้วยกันถึงสองจุดนะสำหรับเจ้าคันนี้จะมีในส่วนของพวงมาลัยผู้คนขับนะแล้วก็ผู้โดยสารนะด้านหน้าด้วยมาดูในส่วนของคอนโซลด้านกลางครับคอนโซลด้านกลางนี่ก็จะเป็น piano black สีดำนะก็จะมีในส่วนของเครื่องเล่นสร้างความบันเทิงนะตรงนี้จะเป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะรองรับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะในส่วนของ แอร์ แอร์ก็จะเป็น แอร์ อนาล็อกปรับ manual นะครับ แอร์ก็จะดีไซน์สวยงามนะในด้านเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้สำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับก็จะมีใน ที่เก็บใส่สิ่งของแก้วน้ำนี่จะเป็นเบรกมือนี่ก็จะด้าน ผู้โดยสารด้านหน้าก็จะมีเก๊ะนะครับ เรามาดูในส่วนของเบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเบาะผ้าสีดำสภาพดีนะสำหรับเบาะเจ้าตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Miysubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะครับ สำหรับใครนะที่สนใจนะอยากจะเข้ามาดูได้ก็เข้ามาดูได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะฮะแล้วทางเราก็จะมีช่องทางการติดต่อนี่ทางนี้เลยครับแล้วถือถ้าเกิดอยากจะดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็สามารถโทรมาได้ฮะเบอร์ก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเราก็ต้องรองรับในส่วนของอุบัติเหตุพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมรถทางบอยรถบ้านรับประกันไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะขอฝากในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้นะฮะโปรโมชั่นของบอยรถบ้านเดือนนี้นะก็ถ้าซื้อรถจากทางบอยรถบ้านเรานะก็ได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเลยนะฮะว่าจะเป็น ไมโครเวฟนะพัดลมแอร์ตู้เย็นนะครับโอ้โหเลือกรับไปเลยแล้วจะมีในส่วนของ ชิงโชคลุ้นทองคำสองสลึงนะฮะผู้ที่มาซื้อรถนะจากทางบอยรถบ้านเราหรือว่าจะแนะนำคนให้มาซื้อนะก็จะมีสิทธิ์มีชื่อนะครับในการจับรางวัลช่วงสิ้นเดือนนะเพื่อลุ้นรับทองคำไปเลยสองสลึงอ่า แล้วก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้ครับที่บอยรถบ้านนะทางเราก็จะมีรถมากมายถึงสองร้อยกว่าคันนะก็มีประสบการณ์การขายมามากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนะสำหรับทางบอยรถบ้านเราอ่ะถ้าคุณอยากได้รถมาที่บอยรถบ้านครับบอยรถบ้านเรามีครบจบทุกรุ่นสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วครับครั้งหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ